สวัสดีครับวันนี้มากินเป็ดกันนะครับอีกแล้วครับกินแล้วแล้วกินเป็ดนะครับนานๆซอกลาวจะได้เข้าเมืองที <c oughs> น,านนานๆซอกลาวได้เข้าเมืองทีน,งงนี่ไม่ใช่แหมเอาเป็ดกินก่อน ไม่อะไรก็ต้องอะไรยแล้วันนี้นิ่วแล้วอืนิ่ผมอิ่มอยู่แล้วนะเนี่ย่เจครับก็ทำไมไม่สั่งเล็กๆห่อมีด้วยเหรออะไรเล็กๆะ่กๆะ ก็มนีขนาดนี้ทั้งนั้นแหละเนี่ยเสียดายเนี่ยกินไม่หมดนะเนี่ยจริงนะเนี่ยเขาใส่กล่องได้ไหมอ่ะวันนี้อากาศดีครับเพื่อนๆเ,เด็ดออกตัวห้าองศาติดลบใช่ไหมเนี่ยลบสามองศาไปดูก่อนอากาศบวกอุ่นขึ้นอุ่นขึ้นไม่หนาว อันนี้เพิสามองศานะครับเพื่อนๆแดดดีสามองศาครับเพื่อนๆตอนนี้ฮะแดดดีมากนะครับวันนี้แดดดีออกมาช็อปปิ้งนะครัเพื่อนๆนนออัน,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 นี้อากาศดีพอดีช็อปปิ้งได้โอกาส อาทิตย์หน้าเป็นวัน14กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ทน,นะครับวันแห่งความรักนะครับคใครมีความรักก็หาของของฝันกันให้กันกน,นะครับสีชมพูดวงหน้าวันนี้วันอังคารนะใช่สีชมพูคนที่มีความรักก็หาของนะครับหาของวัญให้คนที่เรารักนะครับหาสิ่งดีๆให้เขานะครับ ซื้อก่อนไม่ต้องซื้อดอกกุหลาบให้นะครับดอกกุหลาบมันแพงครับเพื่อนเพื่อนดอกกุหลาบแถมแพ,ง,พงแล้วก็กินไม่ได้ด้วยนะเพื่อนเพื่อซื้อของสิ่งของให้ดีกว่านะครับเพื่อนเพื่อนแทนน้ำใจแทนด้วยใจไม่อยากบอกว่าอร่อยไม่อร่อยนะครับ <c oughs> เพื่อนเพื่อน พอจะกินได้เลยแต่ถ้าทำเองถ้าตับเองก็อรอยกว่านี้นะครับพื่อน To the last ten, I ran away with my life, fast forward, and never turn back again. It's kind of funny that the moment we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. what you teach i do believe The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven get something from nothing. Life changes just open the door. One thing's certain, I'll always yeah. be your